วันนี้เราถั่ว กับมันฝรั่งรวม ใส่กระเทียมใส่พริกแดงหน่อยหนึ่ง ในน้ำมัน มะเขือเทศประมาณ4ลูก ใส่ หอมแดงประมาณ1ลูกใหญ่ๆนะครับ หอมแดงผสมแล้ว ถั่วแช่ไว้ในน้ำ ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะ มันฝรั่งใส่ประมาณ4ลูก เอาทำชิ้นเป็น แบบนี้ครับ ข้างนอกเป็นอากาศดีนะครับ อากาศดีมาก รถวิ่งอยู่ นี่จะมีเครื่องเทศของเค้ก เป็น หลายแบบเนาะ
ดีดี
ดี อันนี้กำลัง อันนี้ สีเป็นสีน้ำตาลแล้วใส่กระเทียมพริกแล้วก็ หอมแดงหน่อยหนึ่งลูกหนึ่งลูกใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวใส่ เรื่อยๆเนาะ ถั่วแช่น้ำออก ประมาณชั่วโมงกว่าๆหน่อยหนึ่ง ได้เป็นแบบนี้ครับ
เน็ตไง
เดี๋ยวนี้ใส่ ซีราประมาณช้อนครึ่งช้อนเล็กๆเรียกว่าซีราเดี๋ยวอันนี้ผมเขียนภาษาไทยเนาะ ชื่อภาษาไทยเรียกว่าอะไรดี ภาษาเก๊กเรียกว่าซีราจีรา เม็ดเป็นแบบนี้ครับ หรือแต่คนไหน รู้จักชื่อก็ สามารถในคอมเมนต์ ช่วยในคอมเมนต์เขียนก็ได้ครับ อันนี้ใส่ดาลเลย ดาลเรียกว่าตัวเนาะ ตัว อันนี้ใส่มันฝรั่งนะครับ มันฝรั่งประมาณ4ลูก ประมาณ4ลูก ใส่ไปแล้ว แล้วก็ดูนี่เลือเชมะเขือเทศเดี๋ยวแค่แป๊บเดียวมะเขือเทศใส่ ดูนี่ใส่มะเขือเทศ แล้วนะครับ ตัวนี้ใส่น้ำนิดหนึ่งประมาณ แก้วเล็กๆนะพอแล้วครับ นิดหนึ่งเห็นไหมครับ นิดเดียวมากนะอย่าใส่เยอะนะครับ ประมาณนี้ ประมาณแก้วใหญ่ๆก็ได้ คือว่าเขาใส่เพิ่มเนาะ ประมาณนี้ นิดๆดูนี่ใส่เครื่องเทศเค้กนะครับประมาณ1ช้อนแล้ว2ช้อน แล้วก็3ช้อน3ช้อนนะครับ ดูนี่ใส่เกลือนะเราแต่ชอบแบบไหนนะ ใส่น้อยใส่เยอะก็ได้ครับ เราใส่ประมาณ2ช้อน เล็กๆนะ อย่าใส่สองช้อนใหญ่ๆนะ เดี๋ยวจะเค็มไปนะ พอดีพอดีครับ ระวังสุขภาพด้วยนะครับคือว่าใส่เกลือ เยอะจะได้เค็มเดี๋ยวจะเป็นโรคไต ดูนี่เผ็ดปลาแล้วครับประมาณสัก20-25 นาทีเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว กลับมาใหม่ครับ อีก10-25 นาทีหลังจาก โอเคดูนี่อาหารเสร็จแล้วเราชิมดู จะ อร่อยไหม มันฝรั่ง แล้วก็ ถั่ว รวม กินกับข้าวนะ กินกับข้าว yes.
भाई दाल ऐसा किसी ने बनाया लाला? जबरदस्त।
ไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้เผ็ดน้อยนะ และก็เครื่องเทศก็ไม่แรงด้วยครับเกลือก็พอดี แล้วก็ ดาลกับมันฝรั่งเปื่อยด้วยนะ เป็น พอดีมาก จริงๆดูนะ อันนี้ก็จะมี พริกมันฝรั่ง แล้วก็ถั่ว ดู อันนี้กินกับข้าวก็ได้ หรือกินกับโรตีนะ อร่อยเอก กินกับโรตีอร่อยกว่านี้เอก กินกับข้าวก็อร่อยเหมือนกัน จริงๆอาหารเก๊กกินกับโรตีนะ จะอร่อยสองเท่า แต่กินกับข้าวก็อร่อย โอ้โห อีกอย่างหนึ่งผมมันฝรั่งชอบอยู่แล้ว มันฝรั่งกินเท่าไหร่ก็ สำหรับผมไม่เผ็ด ชอบมาก โอ้โห โอ้โห จริงๆอร่อย มันฝรั่งด้วย ก็อร่อยสองเท่า ดู ตัวมันฝรั่งพริกมะเขือเทศทุกอย่างพอดีมากครับ ไม่เค็มด้วยนะ เค็มก็ไม่ดี พอดีทุกอย่าง อร่อย ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำโรตี มันฝรั่ง จากเด็กๆผมชอบมาก มันฝรั่งชอบขนาดนี้ เช้ากลางวันเย็นกินมันฝรั่ง ก็เอาชอบ ชอบทุกอย่างมันฝรั่งชอบพิเศษหน่อย โอ้โห อันนี้ต้องกินสองจานแน่ อร่อยมาก จริงๆ หรือ ถ้าคนไหนอยากได้พรุ่งนี้ผมทำอาหารอะไรดี คิดไม่ออกจะทำอะไรดี ช่วยบอกในคอมเมนต์ก็ได้ ทำอาหารเค้กหรืออาหารไทยผม อาหารไทยก็ทำเป็นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งช่องของผมเป็นชื่อ Mr. Somtham จริงๆผมเคยคิดไว้ ว่างๆเดี๋ยวผมก็สตาร์ท กินส้มตำอันเดียว ในประเทศไทยทุกจังหวัด อยากกินส้มตำในประเทศไทยประมาณพันที่1,000ไม่ใช่เจ้าเดียวนะ เป็นคนละเจ้าเป็นคือว่าวันนี้กินที่นี้พรุ่งนี้กินตรงนู้นวันต่อไปกินตรงนู้น ทำเรียกอะไรภาษาไทยไม่รู้จะเรียกอะไรเรคาร์ด ที่ต้องทำ ส้มตำด้วยแล้วก็ซื้อ จากคนที่ทำส้มตำนะ จะคนไหนทำอร่อยกว่าคือว่า ผม ชอบส้มตำเยอะมาก กินทุกมื้อ ก็ได้นะ ส้มตำใส่ปลาร้า ส้มตำอร่อยดี อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ใส่น้ำมันไม่ได้ใส่อันนี้นั้น คือว่าสำหรับ สุขภาพก็ดี ภาษาไทยอาจจะ พูดไม่ค่อยได้ ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจเนาะ เพื่อนก็จะใช้วิดีโอผมก็กินส้มตำสตาร์ทจากลพบุรีนะ แล้วก็ช่วยบอกด้วยผมอยู่ในเมืองลพบุรีครับ ถ้า ตรงไหนมีคนขายส้มตำ บอก อำเภอ ตำบลอะไรอำเภออะไร แล้วก็อยู่แถวไหนตรงไหนตรงไหน เดี๋ยวจะผมไป ชิมส้มตำเพราะว่าผมชอบมาก แล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วย คนไหนตำอร่อยกว่าเดี๋ยวรีวิวให้นะ นะครับ คิดไว้ ผมจะกินส้มตำประมาณ พันที่ เป็น ทุกรอบจะเปลี่ยนเจ้า ไม่ใช่สมมติผมอยู่ในเมืองคนไหนขายส้มตำ ผมจะปั้นรอบกินไม่ใช่ จะกิน หลายๆที่ ก็ไม่นานนะ จะออกกินส้มตำแล้ว เดี๋ยวนิดหนึ่งว่างๆก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำ อาหารใหม่ ครับ คนไหนชอบช่องของผม Mr. Somtham ก็ ช่วยกด ติดตามแล้วก็กดไลค์แชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ครับ